สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ปวงชนชาวไทย เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ คลิปนี้ พี่จินก็จะมาแนะนำ พระคาถาแก้วมณี ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ หลังจากนั้นท่องพระคาถาแก้วมณี ดังนี้นะครับ นะอุ กะอะ นะมะ มะอะ มะ อุ มะนะ อะ นะ อะ มะ อะอุอุ มะ อุ นะ อุอะ นะอุ กะอะนะ มะ มะอะ มะอุ มะนะ อะ นะ อะมะ อะอุ อุ มะ อุนะ อุอะ นะ อุ กะอะ นะมะ มะอะ มะอุ มะนะ อะ นะ อะมะอะอุ อุ มะ อุนะ อุอะ โบราณคณาจารย์ ท่าน กล่าวไว้ว่า พระคาถาแก้วมณีนี้ ใช้ได้ ร้อยแปดพันประการเทิน ถ้าถือมั่นคง ถึงท่านจะฆ่าก็มิตาย ขายก็มิได้ ทุกยากจะไม่เกิดมี เพราะแก้วมณี ถ้าผู้ใดจำเริญภาวนาทุกค่ำเช้า มีข้าวของไม่ขาด กัน อันตรายโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง ไปป่าไปดง รบ ราฆ่าศึก รบเสือ ขึ้นเหนือลงใต้ ภาวนา อย่าหลง ลืม ไม่ตายด้วยภัยต่างๆแล ศัตรูหมู่ร้ายเสือสางไม่ใกล้ เข้าดงนอนป่า ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เข้าดงนอนป่า ผีพูด ผีดอย ไม่กลัวแล คือตัวเรานะครับไม่กลัว ผีพูดผีลอยดอย เสกน้ำรดหัวคนไข้ทุกวันหายแลอันนี้เป็น ความเชื่อนะครับเป็นคำที่ท่าน โบราณ คณาจารย์กล่าวไว้นะครับ แล้วแต่ท่านปรารถนา อยากใช้เอาเถิดประเสริฐแท้แล อย่าประมาทเทิน พระคาถาแก้วมณีให้ยก ครูขันห้านะครับ ให้ยกครูด้วยขันห้า สำหรับคลิปนี้ พี่จินถ่ายที่ ภาพนี้นะครับถ่ายที่ แนวเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ